คนรักลือๆของเจนนี่มีท่าทีแปลกหลังชมการแสดงสุดร้อนแรงของลิซ่า สัญลักษณ์การชนกันลิซ่าคัมแบ็กเกาหลี ร็อกสตาร์ตัวจริงกลับมาแล้ว ชาวเกาหลีใต้เปลวไฟ ในคอนเสิร์ต Deadline ที่โกยาง 56 กรกฎาคม ลิซ่าเปิดตัวอัลบั้มใหม่ครั้งแรกในเกาหลี ขนโชว์เดี่ยว 2 เพลง Rockstar และ New Woman ขึ้นเวที Reunion BLACKPINK นักเต้นไมโครโฟน ทั้งการคุมเวทีและ visual ระดับตุ๊กตาที่มีชีวิตทำโซเชียลสะเทือน มงกุฎ หลังคอนเสิร์ต 2 คืนรูปลิซ่าทะลุฟีดทุกแพลตฟอร์มคนแห่ชื่นชมพลังของไอดอลสาวไทยสุดฮอต ไทยส่องแสงแวววาว ไม่ใช่แค่แฟนคลับลิซ่ายังทำให้ศิลปินในงานตาค้าง ท่าเต้นร้อนแรง twerking สุดเดือดถูกยกมาจัดเต็มที่เกาหลี ชาวเกาหลีใต้ แม้แต่ฮอยุนจิน เอลิเซราฟิมยังอึ้งหนักมาก ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว สีหน้าช็อกทั้งแถบของเธอกลายเป็นไวรัลในโซเชียล ไม่ใช่แค่ฮยาจินเท่านั้นที่มี reaction น่าสนใจ เพราะมินกิวแห่งเซเว่นทีนก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เขาไปร่วมคอนเสิร์ตแบล็คพิงก์กับเดอะแปดและชองฮอน และสนุกสุดเหวี่ยงทั้งคืน มีการคาดว่าลิซ่าเป็นคนชวนพวกเขาไปงานนี้ มินกิวเต้นและร้องตามแบล็คพิงก์ตลอดโชว์ พร้อมโอบไหล่เดอะแปดอย่างเป็นกันเอง
Go to the root of
แฟนแคมที่จับภาพสีหน้าเต็มๆของมินกิวขณะดูลิซ่าโชว์ส่ายสะโพกกำลังเป็นที่พูดถึงในบอร์ดเคป๊อปหลายแห่ง เมื่อเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแสดงท่าทางเซ็กซี่บนเวทีมินกิวถึงกับยกมือกุมหัวแล้วจ้องมองอย่างตั้งใจ นอกจากนี้เขายังพยักหน้าและขยับตัวตามจังหวะตลอดการแสดง กล้องจับภาพปฏิกิริยานี้ได้ทั้งหมดทำให้แฟนๆต่างตื่นเต้นกับสีหน้าของมินกิวที่มีต่อลีลาของลิซ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อก่อนหน้านี้มินกิวเคยมีข่าวลือว่าเดทกับเจนนี่กระทั่งตอนที่เขาถูกจับภาพได้ในคอนเสิร์ต Deadline หลายคนถึงกับตื่นเต้นคิดว่าไอดอลหนุ่มกำลังแสดงการสนับสนุนเจนอย่างเปิดเผย แม้จะไม่มีหลักฐานใดยืนยันว่ามินกิวกำลังคบกับเจนี่แต่ความสัมพันธ์ระหว่างไอดอลระดับโลกก็มักจะเป็นประเด็นให้แฟนๆตั้งข้อสงสัยอยู่เสมอ ลิซ่าและมินกยูมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างเปิดเผยราวกับเป็นเพื่อนสนิทกัน สีหน้าอื่นๆของมินกยูทุกครั้งที่ลิซ่าได้ยืนตำแหน่งเซ็นเตอร์ ช่วงเวลาที่เคยฮือฮาของคู่เพื่อนซี้สมาชิกเซเว่นทีน3คน พร้อมกับโปรดิวเซอร์เพลงมุนซุเข้าร่วมคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ตามคำเชิญของลิซ่า